เซเลนสกี้เองก็ตกที่นั่งลำบากจะเอาตัวเองมาเป็นแนวทางตัดสินใจแทนคนทั้งประเทศเนี่ยก็น่าจะยาก สิ่งหนึ่งที่ผมค่อนข้างเป็นกังวลและพอจะทราบข่าวมาบ้างก็คือกลุ่มที่เป็นพวกทหารหรือว่านายพลของยูเครนเนี่ยไม่ได้มีความคิดที่สอดคล้องกับเซเลนสกี้ทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงการเมืองภายในยูเครนด้วยหรือเปล่า ประเทศรัสเซียเนี่ยผู้นำมีความเด็ดขาดแล้วก็ค่อนข้างจะเล่นในเรื่องของจิตวิทยาสื่อมวลชนค่อนข้างดีคือปลุกกระแสชาตินิยมเพราะฉะนั้นเนี่ยกระแสช่วงหลังมันก็เลยตามกลับมาว่ารัสเซียจะต้องรักษาผลประโยชน์แห่งชาติก่อนแต่พอถึงเวลามันผ่านมา3ปีเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ปูตินทำมาตลอดก็คือการเขาเรียกว่า normalize war คือทำให้สงครามเป็นเรื่องปกติถามว่าประชาชนรัสเซียตอนนี้เนี่ยอยากจะให้ลึกๆคืออยากให้จบมันก็ต้องเสียหายทั้งสองฝ่ายแต่ว่าผมว่าฝ่ายที่เสียหายที่สุดเนี่ยน่าจะเป็นยูเครนซึ่งก็น่าเห็นใจนะครับอาจจะมีเรื่องของการเสียดินแดนด้วย
ท่านสามารถรับชม rerun ย้อนหลังทุก session ใน Main Stage ของงาน Follow the Future ผ่านทางออนไลน์ได้แล้ววันนี้ สแกน QR เพื่อซื้อบัตร
ทีนี้ขอกลับมาที่ฝั่งของรัสเซียแล้วก็อิหร่านบ้างค่ะอาจารย์เพราะว่าก็มีข่าวว่าเขามีการลงนามร่วมมือเชิงยุทธศาสตร์นะคะ 20 ปีเรื่องของการป้องกันการคว่ำบาตรอาจารย์มีความคิดเห็นต่อเรื่องนี้อย่างไรบ้างคะ
จริงๆเนี่ยทางรัสเซียแล้วก็อิหร่านเนี่ยถือว่าเป็นพูดตรงๆว่าเป็นแชมป์เก่าที่ถูกคว่ำบาตรมาตลอดอยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะอิหร่านเนี่ยถูกคว่ำบาตรมานานมากกว่า 20 ปีซะด้วยซ้ำเพราะว่าตอนที่ผมเรียนอยู่ที่รัสเซียเนี่ยก็จะมีเพื่อนเป็นคนอิหร่านก็มาเรียนที่รัสเซียด้วยเนี่ยเขาบอกว่าเรื่องการคว่ำบาตรสำหรับคนอิหร่านเนี่ยถือเป็นเรื่องธรรมดามากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ได้มีอะไรแปลกใหม่แต่สำหรับรัสเซียเนี่ยค่อนข้างใหม่ก็คือตั้งแต่ปี 2014 ที่เข้าไปยึดครอง ไครเมียนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งสองฝ่ายในการตกลงเรื่องเกี่ยวกับการร่วมมือเพื่อต่อต้านหรือว่ารับมือการคว่ำบาตรเนี่ยน่าจะเป็นในแง่ของการส่งเสริมเรื่องของการค้าหรือว่าวัตถุดิบทางอาหารทางการเกษตรช่วยกันมากกว่าว่าถ้ากรณีที่ถูกคว่ำบาตรมากๆเนี่ยจะมีการแลกเปลี่ยนสินค้าวัตถุดิบกันเพื่อให้อยู่ได้ถึงแม้ว่าจะมีการคว่ำบาตรจากชาติตะวันตกครับ
ก็คือเป็นการร่วมมือช่วยกันเมื่อถูกคว่ำบาตรแบบนี้มากกว่าถูกไหมคะอาจารย์
ใช่ครับใช่ครับ
อืมค่ะอาจารย์ทีนี้ กลับมาที่ฝั่งของยูเครนค่ะอาจารย์เพราะว่าก่อนหน้านี้เราเห็น มีข่าวว่ายูเครนจะได้เข้านาโตผ่านมาจนถึงตอนนี้แล้วเนี่ยค่ะอาจารย์ความหวังในการที่ยูเครนจะได้เข้านาโตเป็นไปได้อยู่ไหมคะ
โดยส่วนตัวผมคิดว่าตอนนี้ความหวังที่จะ ยูเครนจะเป็นสมาชิกนาโต้เนี่ยในส่วนตัวนะครับที่ผมมองเนี่ยผมพูดตรงๆว่า น่าจะ เป็นไปไม่ได้แล้วคืออาจจะอย่างมากคือ 1-2% นะครับที่พูดอย่างนี้เนี่ยไม่ใช่ว่า ไม่สนับสนุนหรือไม่เห็นด้วยกับยูเครนนะครับแต่เนื่องจากว่าการเมืองมันเปลี่ยนบริบทมันเปลี่ยนเพราะว่าถ้ายังเป็นไบเดนอยู่เนี่ยผมคิดว่าโอกาสได้เป็นสมาชิกนาโต้ก็ยังมีนะครับแต่พอเป็นทรัมป์ปุ๊บเนี่ย ถ้าทรัมป์เป็นประธานาธิบดีแต่ให้ยูเครนเขาเป็นสมาชิกนาโต้เนี่ยนั่นหมายความว่าสิ่งที่ทรัมป์พูดมาตลอดว่าอยากให้สงครามจบเนี่ยมันขัดแย้งกับสิ่งที่ทรัมป์ทำเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะผลักดันให้ยูเครนเป็นสมาชิกนาโต้เนี่ยแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยตราบใดที่ทรัมป์ยังเป็นผู้นำสหรัฐและตราบใดที่ทรัมป์ยังมีนโยบายว่าอยากให้สงครามนี้จบครับ
ค่ะอาจารย์มองว่ามีวิธีไหนไหมคะที่สงครามนี้จะจบลงโดยที่ฝั่งรัสเซียเองก็โอเคแล้วก็ยูเครนเองก็จะเจ็บน้อยที่สุดจากสงครามนี้ด้วยนะคะ
ผมว่ายากมากครับคือยังไง มันก็ต้องเสียหายทั้งสองฝ่ายแต่ว่าผมว่าฝ่ายที่เสียหายที่สุดเนี่ยน่าจะเป็นยูเครนซึ่งก็น่าเห็นใจนะครับเพราะว่า อาจจะมีเรื่องของการเสียดินแดนด้วยแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยก็ต้องแลก รัสเซียก็ต้องแลกด้วยว่าถ้ายูเครนต้องเสียดินแดนไป หรือเปล่าเนี่ยนะครับรัสเซียจะต้องแลกว่าจะต้องมีการลงนามเซ็นสัญญากันว่ารัสเซียจะไม่เข้ามาแทรกแซงยูเครนอีกนะครับแล้วก็จะต้องไม่เข้ามายึดครองหรือจะต้องไม่ หรือว่าอีกมุมนึงก็คือจะต้องยินยอมให้ยูเครนเนี่ยเข้าไปมีส่วนร่วมกับทางยุโรปซึ่งคำว่าส่วนร่วมเนี่ยจริงๆเนี่ยมันจะมีอีกช่องทางหนึ่งที่เป็นไปได้และก็ไม่น่าเกลียดก็คือการเป็นสมาชิก EU ครับ การเป็นสมาชิก EU เนี่ยมันจะมีความซอฟต์หรือความ ละมุนละม่อมมากกว่าเพราะว่าเป็นเน้นเรื่องของการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจซึ่งตรงนี้เนี่ยน่าจะยังพอมีช่องทางอยู่ที่จะไปทางนั้นนะครับ
อาจารย์มองว่ามีโอกาสเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนคะ
คือถ้าใช้การเมืองผลักดันเนี่ย ก็ยูเครนก็มีโอกาสเป็นสมาชิก EU ได้นะครับแต่ในทางความเป็นจริงเนี่ยเงื่อนไขการที่จะเป็นสมาชิก EU เนี่ยมันมีข้อกำหนดเยอะมากนะครับเรื่องแรกเลยก็คือเรื่องเศรษฐกิจเรื่องของ โครงสร้างทางเศรษฐกิจแล้วก็การเงินซึ่งอย่างที่เรารู้ครับว่า3ปีที่ผ่านมาเนี่ย ยูเครนแทบจะไม่เหลือ อะไรเลยในแง่ของความมั่งคั่งทางเศรษฐกิจเพราะว่าอยู่ในภาวะสงครามตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะรับเข้ามาใน EU เนี่ยมันก็จะติดเรื่องของการ integrate หรือบูรณาการระหว่างรัสเซียระหว่างยูเครนกับ EU ซึ่ง ผมก็คิดว่าน่าจะยังไม่ได้เป็นในทันทีแต่อาจจะเป็นเริ่มจากการให้ถ้ารัสเซียยินยอมนะครับก็อาจจะอยู่ในลักษณะของการเป็นผู้สังเกตการณ์หรือ observer ก่อนแล้วก็ยูเครนก็ต้องเร่งพัฒนาตัวเองเพื่อให้ตามเงื่อนไขของ EU แล้วก็เข้าไปใน EU ได้ครับ
ค่ะอาจารย์ทีนี้ต้องบอกว่าจากที่เราคุยกันมานะคะรวมถึงจากที่เราเห็นภาพต่างๆรวมถึงมีนักวิชาการเองก็วิเคราะห์กันว่าสงครามนี้น่าจะจบลงแต่อย่างที่อาจารย์พูดเมื่อสักครู่คือคนที่เจ็บที่สุดเนี่ยน่าจะเป็นยูเครนอาจารย์มองว่ายูเครนเขาจะเลือกแบบไหนคือยื้อให้สงครามมันไปต่อแบบนี้แต่ว่าก็ต้องเจ็บไปเรื่อยๆหรือว่าจบแค่นี้โดยที่ยูเครนเองเป็นฝ่ายที่เจ็บสุดค่ะอาจารย์
คือเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ พูดยากเพราะว่า มันเป็นเรื่องของสิทธิหน้าที่พื้นที่ดินแดนของยูเครน แล้วก็เซเลนสกี้เองก็ตกที่นั่งลำบาก จะเอาตัวเองมาเป็นแนวทางตัดสินใจแทนคนทั้งประเทศเนี่ย ก็น่าจะยากเพราะว่า ไม่รู้ว่าคนยูเครนส่วนใหญ่มองยังไงนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมมองว่าสิ่งหนึ่งที่รัสเซียก็พยายามใช้เทคนิคอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของการเรียกร้องให้มีการเลือกตั้งใหม่ในยูเครน เพื่อต้องการได้ผู้นำที่มาจากสถานะปัจจุบันว่าคนยูเครนต้องการอะไรซึ่งตรงนี้เนี่ยก็รัสเซียก็จะ มีแผนงานอยู่แล้วว่าอาจจะส่งนอมินีของตัวเองเนี่ยไปชิงตำแหน่งประธานาธิบดียูเครนซึ่งถ้าเกิด คนที่รัสเซียส่งไปได้เป็นผู้นำเนี่ยแน่นอนว่าก็ต้องเข้าข้างรัสเซียซึ่งตอนนี้เซเลนสกี้เองก็รู้ทันก็เลยไม่ได้คล้อยตามเท่าไหร่แต่ผมมองว่าท้ายที่สุดเนี่ยสถานการณ์ในยูเครนเนี่ยมันจะสุกงอมเพราะว่า เซเลนสกี้เองเนี่ยก็จะถูกกดดันด้วยเพราะว่าเราเองเนี่ยทุกวันนี้เราไม่รู้เลยว่าการเมืองภายในยูเครนเป็นยังไงมีกลุ่มก้อนมากน้อยแค่ไหนมีคนที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยกับเซเลนสกี้แค่ไหนสิ่งหนึ่งที่ผมค่อนข้างเป็นกังวลแล้วก็พอจะทราบข่าวมาบ้างก็คือ กลุ่มที่เป็นพวกทหารหรือว่านายพลของยูเครนเนี่ย ไม่ได้มีความคิดที่สอดคล้องกับเซเลนสกี้ทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงการเมืองภายในยูเครนด้วยหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องเป็นสิ่งหนึ่งที่จะต้องติดตามนะครับ
ค่ะอาจารย์เมื่อสักครู่นี้อาจารย์พูดถึงคนในยูเครนแล้วถ้าเป็นฝั่งของรัสเซียค่ะอาจารย์มองว่าณตอนนี้ค่ะประชาชนในรัสเซียเองเขามีความคิดเห็นต่อเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
คือพูดตรงๆว่าเวลา3ปีที่ผ่านไปเนี่ยนะครับมันก็มีหลายอารมณ์นะครับคนรัสเซียส่วนใหญ่เนี่ยไม่ได้เห็นด้วยหรอกเพราะว่าอย่างที่เรารู้กันมาตลอดนะครับว่ายูเครนก็คือเป็นเหมือนญาติเป็นพี่น้องกันแล้วก็สงครามครั้งนี้เนี่ยสร้างความเกลียดชังให้กับคนรัสเซียยูเครนซึ่งเขาก็อยากให้จบแต่ว่าอย่างที่เรารู้กันตลอดนะครับว่าประเทศรัสเซียเนี่ยผู้นำมีความเด็ดขาดแล้วก็ค่อนข้างจะ เล่นในเรื่องของจิตวิทยาสื่อมวลชน ค่อนข้างดีคือปลุกกระแสชาตินิยม มากมากได้มากได้มากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกระแสช่วงหลังมันก็เลยตามกลับมาว่ารัสเซียจะต้องรักษาผลประโยชน์แห่งชาติก่อน แต่พอถึงเวลามันผ่านมา3ปีเนี่ย สิ่งหนึ่งที่ปูตินทำมาตลอดก็คือการเขาเรียกว่า normalize war คือทำให้สงครามเป็นเรื่องปกติ คือให้มีความรู้สึกว่า มันก็เกิดขึ้นแล้วก็เป็นเรื่องของรัฐที่ประชาชนไม่ควรจะเข้าไปยุ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าประชาชนรัสเซียตอนนี้เนี่ยอยากจะ ให้สงครามเป็นยังไงเนี่ยลึกๆคืออยากให้จบ แต่ถ้าไม่จบเขาก็ไม่ได้มีอำนาจหรืออะไรที่จะไปเรียกร้องหรือไป ขอให้ปูตินตัดสินใจอะไรได้เพราะว่าเขารู้อยู่แล้วว่าตอนนี้ทั้งประเทศเนี่ย ปูตินเป็นผู้ที่ควบคุมทั้งหมดทั้งสื่อทั้งกำลังทางการทหารแล้วก็ การพรอพากันดาทั้งหมดนะครับ
ค่ะอาจารย์ ทีนี้เมื่อสักครู่นี้ที่อาจารย์พูดถึงว่าณตอนนี้พอคุณโดนัลด์ทรัมป์เข้ามามันก็จะไม่เหมือนสมัยของคุณไบเดนอาจารย์มองว่าถ้าณวันนี้เนี่ยค่ะไม่ใช่คุณโดนัลด์ทรัมป์แต่เป็นคุณไบเดนแล้วสถานการณ์ของสงครามมันจะเป็นแบบนี้ไหมคะหรือว่ามันจะเปลี่ยนไปเป็นรูปแบบอื่นที่เป็นตามสไตล์ของคุณไบเดนอีกแบบนึงเลย
มันก็จะเป็นสถานะที่ มีคอนฟ lict หรือมีความขัดแย้ง หนักขึ้นเรื่อยๆเพราะเราสังเกตดีๆนะครับหลังจากที่ทรัมป์ชนะเลือกตั้งแต่ยังไม่ได้เป็นประธานาธิบดีเนี่ย ช่วงนั้นเนี่ยจะมีการใช้อาวุธหนักกันเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นโอริชนิกหรือว่าอาวุธของชาติตะวันตกที่เข้ามาเสริมเนี่ยแล้วก็มีข่าวมาตลอดว่าจะนำไปสู่สงครามโลกครั้งที่3อะไรเยอะแยะไปหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าณปัจจุบันสมมุติว่าไบเดนยังได้อยู่ต่อแล้วก็ผู้นำสหรัฐก็ยังมีแนวทางแบบเดิมเนี่ย ก็สถานการณ์ก็น่าจะวิกฤตมากขึ้นกว่าเดิมด้วยนะครับแต่ว่าตอนนี้พอเป็นทรัมป์มันก็จะมาเน้นทางด้านเศรษฐกิจมากกว่าครับ